สวัสดีค่ะ โค้ชพิรัตน์วันนี้ก็มาบอกข่าวดีสำหรับคนที่ทำธุรกิจ oxcash และพร้อมที่จะไปทางลัด ไปรับเหรียญแบบรัวๆทั่วทุกมุมโลก ก็คือ oxcash จะมีเวอร์ชั่น สอง เข้ามา ประมาณวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ที่จะถึงนี้ ก็คือจะมีเวอร์ชั่น สอง เข้ามาค่ะ ช่องทางที่หนึ่งนี่ก็คือแบบ อ่า สุดว้าวอยู่แล้วนะคะ ก็คือ เงินเข้าระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันที ออกไปหาผู้ใช้ระบบอย่างเราๆ ช่องทางที่สองนี่ก็คือเงินเข้าระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันที ออกมาหาผู้ใช้ระบบ แต่มีช่องทางรับรายได้อยู่ สี่ ช่องทาง ก็คือค่าแนะนำตรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้จะลดลงนะคะ ช่องทางที่สองก็คือค่าบริหารทีมใต้สายงาน หกสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ ชั้น เหมือนเวอร์ชั่นที่หนึ่งค่ะ ทีนี้มาดูข้อ ข้อที่สาม หรือช่องทางที่สาม ที่เพิ่มขึ้นมา ก็คือค่า UniLevel ยี่สิบ ชั้น สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นละ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะได้จากสายเลือดก็คือชั้นลูกหลานเหลนโหลน ยี่สิบ ชั้นลึก อันนี้ชั้นละ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เราจะต้องอยู่ตะกร้าที่ห้าก่อนเราถึงจะได้ค่า UniLevel จากชั้นลึก ยี่สิบ ชั้นลึกค่ะ ทีนี้มาดูช่องทางที่สี่ก็คือค่า On Sale จากคนที่สมัครเข้ามาทั่วโลก สิบเปอร์เซ็นต์ คือเราก็จะต้องอยู่ตะกร้าที่ห้าก่อน เราถึงจะได้ของคนที่สมัครเข้ามาใช้ระบบ oxcash ทั่วโลกก็คือเราจะได้จากตะกร้าที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชั้น ตะกร้าที่ใต้ ใต้เราต่ำกว่าเรา แต่ตะกร้าที่สูงกว่าเรา เช่น เราอยู่ตะกร้าที่ห้า เราก็จะไม่ได้ เราก็จะไม่ได้ตะกร้าที่หก ที่เจ็ด ที่แปด ถ้าเราอยากจะได้ตะกร้าที่หก ที่เจ็ด ที่แปด เราก็จะต้องอัพตะกร้าให้ไปอยู่ตะกร้าที่เก้า ที่สิบ คือถ้าเราอยู่ตะกร้าต่ำกว่า เราจะไม่ได้ตะกร้าที่สูงกว่าค่ะ เราจะได้จากค่า On Sale สิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลก คือมี สิบ คนก็หาร สิบ คน มี ร้อย คนก็หาร ร้อย คน ก็คือค่า On Sale แต่เราจะต้องอัพตัวเราเนี่ยให้ไปอยู่ตะกร้าที่ห้าก่อน ทีนี้สำหรับคนที่พร้อมนะคะ หรือสำหรับคนที่มีทุน สามารถอัพตัวเองเนี่ยให้ไปอยู่ตะกร้าที่ห้า เพื่อคอยเวอร์ชั่นสอง ก็คือคอยลิงก์เวอร์ชั่นสอง ก็คือเหมือนสมัคร เข้าเวอร์ชั่นสอง เราจะต้องไปอยู่ตะกร้าที่ห้าก่อน สำหรับคนที่พร้อมก็อัพตะกร้าคอยได้เลยค่ะ แต่คนที่ยังไม่พร้อมเวอร์ชั่นหนึ่งก็ยังยังคงเดิมอยู่ เพราะว่าธุรกิจ oxcash เป็นธุรกิจที่ run อยู่บนบล็อกเชน ไม่มีเจ้าของไม่มีตัวกลาง ตรงนี้ก็จะไม่มีใครมาสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ แต่ก็จะเขียนโปรแกรม ทับกันหรือซ้อนกันเหมือนเวอร์ชั่นสองค่ะ คือเวอร์ชั่นหนึ่งก็ยังอยู่เหมือนเดิม ค่ะ สำหรับคนที่พร้อมก็อัพตะกร้าคอยได้เลยค่ะ เพื่อไปรับเหรียญ รัวๆทั่วโลกเลย และที่สำคัญคนที่ไม่ชอบแนะนำใคร ตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวค่ะ ก็จะได้รับจากค่า UniLevel และค่า All Sale ทั่วโลกค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ